ก่อนหน้านี้คือจะเตรียมสอบ TOEIC ค่ะ แล้วก็โดน TOEIC เทมาหลายครั้งมากเลยค่ะ เตรียมตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็ ก็โดนเลื่อนเลื่อนเลื่อนตลอดจนเพื่อนคนนึงค่ะ เขาไปสอบ IELTS แล้วก็เขาผ่าน เขาบอกว่ารอบเดียวผ่านเลย หนูก็เลยสมัครเลยค่ะสำหรับหนูนะคะ หนูไม่รู้จัก IELTS มาก่อนเลยค่ะ แล้วก็พอได้เข้าคอร์สของ Lead 2 สัปดาห์ หนูรู้สึกว่าการสอบ IELTS เป็นเรื่องที่ ง่ายง่ายกว่า TOEIC เยอะมากเลยค่ะ แบบพอมันมีสี่ทักษะมันก็เจาะจงแต่ละทักษะ แล้วก็ครูแต่ละท่านก็มีความสามารถในการสอน แต่ละทักษะได้ดีค่ะ โดยรวมนะคะก็คือดีมากๆเลยค่ะ มีการแบบว่ามีเทคนิคการสอบยิ่ง reading listening อะไรแบบนี้ค่ะ ก็มีทักษะต่างๆที่แบบ ภายใน2สัปดาห์ก็คือไปสอบได้เลยค่ะหนูก็ตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> ตัวเองได้7 <laughs> เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ เพราะว่าคาดหวังว่าตัวเองแบบน่าจะได้5อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มากสุดก็5แต่ว่าพอผลออกมาได้7ก็แบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราเตรียมก็คือปกติแล้วเราเป็นคนชอบพูดอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็มีการพูดชีวิตประจำวันอยู่แล้ว แล้วก็เนื้อหาบางอย่างแบบคำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สะสมมาเรื่อยๆตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วค่ะ เป็ดนั้นเป็นคนที่แบบว่าพอเวลาเจอศัพท์ที่ไม่เข้าใจก็จะรีบไปเปิดดิกชันนารีทันทีค่ะ ก็จะได้สะสมคำศัพท์เองโดยที่แบบไม่ต้องไปท่องให้เสียเวลาค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง speaking ก็ดูเป็ดชอบดูหนัง พอรู้ว่า IELTS มีสำเนียงของอังกฤษแบบ British accent เป็ดก็พยายามไปดูโชว์ไปดูอะไรที่มันเกี่ยวกับแบบสำเนียงของ British ค่ะ เพื่อให้ฟังเขาเข้าใจมากขึ้นค่ะ เครียดมาก <laughs> แบบว่าตอนแรกๆ คือคอร์สมันอยู่วันที่1แล้วก็น่าจะจบวันที่14เราพอจะมีเวลา1สัปดาห์ แต่ว่าพอคอร์สเลื่อนไป2สัปดาห์ทำให้เราไม่มีเวลาว่างในการแบบว่าเตรียมตัวเพิ่มเติมนะคะเราก็เลย2สัปดาห์ก็2สัปดาห์แล้ววะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราเองมีหน้าที่อย่างอื่นที่แบบเป็นครูฝึกสอนเราก็ต้องมาเกี่ยวกับวิจัยอีก แล้วก็แผนการสอนอะไรอีกอะค่ะ ช่วงนั้นมันก็แบบว้าวุ่นใจมากเลยค่ะแบบจับอะไรก็ตื่นเต้นไปหมดค่ะ แล้วก็พอหลังสอบ ทาง Lead Support ก็ทักมาว่าสอบเป็นยังไงบ้าง หนูให้คำตอบไม่ได้ค่ะ หนูบอกว่าหนูสับสนมากๆเลย หนูไม่รู้ว่าจะตอบยังไง เพราะว่า ทั้ง listening reading speaking หนูก็พอถูๆไถๆได้ค่ะ หนูบอกแบบนั้น แล้วก็รอดูผลอย่างเดียวเลยค่ะสำหรับน้องๆที่ยังลังเลว่าจะสอบ IELTS ดีไหมนะคะ ก็ อยากแนะนำว่าดีค่ะ <laughs> ดี เพราะว่ายิ่งครูคืนถิ่นนะคะ เขาจะเอาแค่ 4 ไม่ก็ 4.5 เอง ถ้าเกิดว่าโดยรวมๆแล้วเราทำได้ เรา รู้สึกว่าแน่นอนอยู่แล้วแหละว่ามันต้องผ่านอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเข้าคอร์สนี้ก็คือผ่านแน่นอนเขามี trick มีอะไรให้เราแบบมี pattern ให้เราจำให้เราเอาไปใช้ในห้องสอบได้จริงๆ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ อยากบอกทุกคนว่าต้องมั่นใจในตัวเองค่ะ อย่าคิดว่าภาษาอังกฤษมันเป็นเรื่องที่ยาก แล้วก็ ยิ่งการ speaking พอรู้ว่า IELTS ต้องมีการ speaking ทุกคนก็จะเลี่ยง แล้วในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ เราก็ต้องฝึกพูดไปเรื่อยๆ ฝึกทำทุกอย่างไปเรื่อยๆ มันก็ได้เองค่ะ